ฟ้าเคยลดน้ำหนักผิดวิธีมาก่อนค่ะ พอมันยิ่งลดมันยิ่งหงุดหงิดค่ะ รู้สึกไม่ค่อยมีความสุขเลย ฮอร์โมนในร่างกายก็แปรปรวนค่ะ รู้สึกว่าร่างกายมันผิดปกติไปหมดเลยค่ะ ฟ้าเลยลองหาวิธีที่ดีกับตัวเองค่ะ จนมาเจอโปรแกรม Slim Symphony ค่ะ ที่ Dr.balanceclinic พอฟ้าได้ลองมาปรึกษากับคุณหมอค่ะ ฟ้าก็ได้รู้ว่าระบบเผาผลาญของฟ้าพัง เหมือนมีใครสักคนมากดปิดสวิตช์ น้ำหนักมันก็ไม่ลงสักที หมอได้แนะนำว่าเราต้อง reset ระบบเผาผลาญใหม่ เหมือนมีคนมากดเปิดสวิตช์อีกครั้งหนึ่ง ระหว่างที่ทำอะค่ะ ฟ้าก็ได้ทำการดริปวิตามิน สูตรเฉพาะของทางคลินิกเขาค่ะ คุณหมอได้บอกว่ามันช่วยเผาผลาญระบบไขมันในร่างกายไปจนถึงในระดับเซลล์เลย หลังจากฟ้าดริปวิตามินเสร็จอะค่ะ ฟ้าก็ไปฝังเข็มต่อ ตอนแรกฟ้าคิดว่ามันจะเจ็บ แต่จริงๆแล้วมันไม่เจ็บเลยค่ะ เหมือนมดกัดนิดเดียวสบายมาก สำหรับฟ้าข้อดีของโปรแกรมนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายให้หนักขึ้น ไม่จำเป็นต้องอดข้าวอดน้ำ ระบบเผาผลาญดีขึ้นค่ะ น้ำหนักก็ค่อยๆลง ก็ใช้เวลาไม่นาน สำหรับใครที่เคยล้มเหลวกับการลดน้ำหนัก ลองเปิดใจให้กับ Slim Symphony ดูค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน